เย็นไวมากนะครับ วันนี้ผมมีพัดลมระบายความร้อนของยี่ห้อ Vexer รุ่น วี เก้า มาแนะนำสำหรับใครที่เล่นเกมหนักๆหรือไลฟ์สดนานๆมีติดเครื่องไว้จะดีเพราะว่าจะช่วยระบายความร้อนแล้วก็ช่วยยืดอายุของแบตเตอรี่ให้ใช้งานได้ยาวนานมากขึ้นครับก่อนอื่นเดี๋ยวมาดูรอบๆตัวพัดลมก่อนนะครับเริ่มจากด้านบนอันนี้ก็จะเป็นหน้าจอแสดงผลโหมดต่างๆที่เราเลือกนะครับแล้วก็แสดงผลตัวเลขอุณหภูมิว่าอยู่กี่องศาแล้วแล้วก็บริเวณรอบๆตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นไฟ อาร์ จี บี นะครับแล้วก็ที่ด้านล่างนะครับอันนี้ก็จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับแล้วก็ปุ่มนะครับปุ่มตรงนี้จะเอาไว้กดเพื่อเปลี่ยนโหมดนะครับแล้วก็กดค้างเพื่อปิดเปิดไฟ อาร์ จี บี ได้นะส่วนด้านหลังด้านหลังตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ทำความเย็นนะครับซึ่งทำความเย็นได้ไวมากแล้วก็บริเวณรอบๆตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กนะครับเอาไว้ยึดเกาะกับสมาร์ทโฟนหรือเคสนะครับที่รองรับพวก MagSafe หรือ Magnetic ได้นะแต่ถ้าโทรศัพท์หรือเคสนะครับไม่มีที่เป็นพวก Magnetic หรือ MagSafe นะเราสามารถนะครับที่จะเอาแผ่นตัวนี้ที่เขาแถมมาให้นะครับติดกับเคสแบบนี้ก็ได้นะแล้วก็มาแปะแบบนี้ได้เลยนะครับอันนี้ถือว่าเหนียวแน่นมากนะครับแน่นมากนะไม่หลุดง่ายๆนะหรือถ้าใครไม่อยากติดในรูปแบบของแม่เหล็กนะครับเขาก็จะมีที่เป็นตัวที่หนีบนะครับมาให้อันนี้จะเป็นที่หนีบนะครับแล้วเราก็ใส่แบบนี้ได้เลยนะ นี่แล้วเราก็หนีบแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เขาจะแถมที่เป็นสาย ยู เอส บี นะครับ Type A to C แบบนี้มาให้หรือจะใช้สายชาร์จของเราก็ได้นะแล้วก็จะมีที่เป็น คู่มือการใช้งานนะครับแนะนำโหมดต่างๆแล้วก็เกี่ยวกับการทำให้เกิดน้ำแข็งนะครับเขาบอกว่าอยู่ในอุณหภูมิห้องที่ไม่เกิน ยี่สิบห้า องศานะครับแล้วก็ใช้อะแดปเตอร์นะครับหรืออุปกรณ์ที่เป็นพวก power bank นะครับที่มีกำลังไฟเกิน สิบห้า วัตต์ขึ้นไปนะครับสามารถใช้ตรงนี้ได้ทำให้เกิดน้ำแข็งได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูนะครับเดี๋ยวผมใช้ที่เป็น power bank ดีกว่า ตอนนี้ยังไม่เย็นนะครับ สังเกตที่ด้านหลังนะ ก็จะยังไม่มีที่เป็นพวกไอน้ำอะไรต่างๆขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นตรงหน้าจอตรงนี้นะครับเรากดครั้งหนึ่งนะอันนี้ แอล หนึ่ง นะครับเหมาะสำหรับกรณีที่เราไลฟ์สดนะครับจะทำความเย็นอยู่ที่ประมาณติดลบเจ็ดองศานะแล้วก็กดมาอีกนะครับ แอล สอง สำหรับการเล่นเกมนะครับจะทำความเย็นสูงสุดนะครับติดลบสิบเจ็ดองศาแล้วก็จะมีที่เป็นโหมด เอ ไอ นะครับ เอ ไอ ตรงนี้นะครับสำหรับกรณีที่เราดูหนังหรือเราเล่นโซเชียลนะครับก็จะทำอุณหภูมิต่ำสุดนะครับอยู่ที่ติดลบสิบองศานะ แต่ถ้าเรากดค้างนะครับก็จะปิดไฟ อาร์ จี บี นี่ครับกดค้างก็เปิด นี่ แล้วก็ที่ด้านหลังนะครับมาดูก็เกิดที่เป็นพวกไอ้น้ำละอองน้ำนะครับขึ้นมาแล้วเห็นไหม เย็นไวมากนะครับ อย่างที่บอกนะครับถ้าจะทำให้เกิดที่เป็นน้ำแข็งนะต้องอยู่ในอุณหภูมิห้องที่ไม่เกิน ยี่สิบห้า องศานะครับใช้กับอะแดปเตอร์หรือ power bank นะครับที่มีกำลังไฟเกิน สิบห้า วัตต์ขึ้นไปนะครับถึงจะเป็นน้ำแข็งนะ โอ้โห